ไปกันที่ระนองครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ส้นที่กำลังรวมตำรวจภูธรจังหวัดระนองทลายกลุ่มหมดงานขบวนการค้นรถจักรยานยนต์ข้ามชาติรถเครื่องนะครับในพื้นที่อำเภอกระบุรีและก็อำเภอระนองจังหวัดระนองขยายพ้นได้ของกลางรถเครื่องไม่ป้ายแดงจำนวน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ คันนะครับและผู้ต้องหาเก้ารายด้วยกัน
อืม
โดยพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองข้าวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า และพลตำรวจตรีเชิดพงษ์ชีวปรีชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองได้รวมกันแถลงข่าวการจับกุมขบวนการรถค้นรถเครื่องข้ามประเทศโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรได้ผู้ต้องหาเก้ารายและรถเครื่องรุ่นไม่ป้ายแดงจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คันตรวจสอบพบเป็นรถเครื่องที่พึงดาวจากห้างร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ตามจังหวัดต่างๆในภาคใต้โดยที่ยังไม่มีผู้เสียหายที่เช่าซื้อเข้าทำการแจ้งความรถหายแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะสืบเนื่องมาจากแรกอาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่บ่าวอูหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีและกาเจ้าหน้าที่ตำรวจกาเข้าไปจับกุมผู้ต้องหานะคะชาวอำเภอกระบุรีหนึ่งรายพร้อมกับยาบ้าอีกสามสิบสี่เม็ดซึ่งเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเคยเคยโดนคดีมาแล้วนะคะเรื่องราวของคดีคนรถมอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศไปยังประเทศเมียนมาและก็ถูกจับกุมเด็กสองปีที่ผ่านมา
อืม
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีในขั้นศาลอยู่เลยแต่ก็ยังไม่ลาบไม่จำนะคะก็เลยมีการซัดทอดกันค่ะว่ายังมีกระบวนการค้นการลักลอบรถเครื่องข้ามชาติเจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนกันเลยค่ะข้าวจับกุมขยายพ้นกันต่อและก็
อืม
ไปเล่กันที่เล่งผักเล่งซุกซ่อนรถของรถเครื่องนี่แหละและก็เตรียมถูกนำส่งข้ามประเทศและก็แน่นอนค่ะได้รับอ่า
อืม
ได้นี่แหละได้จับผู้ต้องห้ามาแล้วเก้ารายนะคะ
ครับ แค่พม่านี่เป็นที่ต้องการมากนะครับกระบวนการนี้มีมานานแล้วก็คือว่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยจะเห็นนะครับเวฟ
อืม ค่ะ อืม
พี ซีเอ็กซ์ นะครับ
ค่ะ
อ่ายามาฮ่าฟีโน่อะไรนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคนที่ไม่ไปแจ้งความก็คือคนที่ไปดาวทุกๆไง
อื
ซึ่งก็ค่ายเลยก็ยอมเสียเครดิตไปเลยนะครับ
ม อื ม
นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่ะทำอะไรก็ให้มันถูกกฎหมายกันไว้ก่อนเลย save save ตัวเองกันไว้ก่อนนะคะ